ยานิกโรติปุริโสตานิปัสสติ คนทำกรรมใดไว้ ย่อมเห็นกรรมนั้นในตนเอง วันนี้จะขอหยิบยกเรื่องกรรม ของหลวงปู่จันทร์ จันทวโร มาให้ผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันครับ การเจ็บไข้ได้ป่วย ด้วยโรคภัยต่างๆ เป็นสิ่งที่คนเรา และสัตว์ทั้งหลาย ไม่ปรารถนา เพราะเป็นเรื่องทุกข์ทรมาน ต้องการให้หาย ต้องการความสุข ความสบาย ฉะนั้น จึงมีวิธีการบริหารรักษา จะให้หายด้วยวิธีใด เช่น หมอคนรักษา หมอผีรักษา หมอเทวดารักษา หมออินรักษา หมอพรหมรักษา ต้องทดลองรักษาดูว่า เขาจะรักษาด้วยวิธีนั้น จะบรรเทาโรคได้ไหม จะหายได้ไหม ถ้ายังไม่หาย ก็เปลี่ยนวิธีใหม่ จนกว่าจะถูกต้องโรคภัยไข้เจ็บหายไปได้ เพราะการรักษาด้วยวิธีต่างๆที่หมอทำกันอยู่ ก็มีทั้งหายได้ และไม่หาย อยากกินยา ฉีดยาหายได้ ก็มี ไม่หาย ตายก็มี วิธีจับเส้นหายก็มี คนป่วยเป็นไข้เหมือนกัน หมอใช้ยาอย่างเดียวกัน รักษาคนหนึ่งหายได้ แต่คนหนึ่งตายเสีย จะว่ายังไง ตามหลักธรรมทางพุทธศาสนา ท่านเรียกว่า กรรม กรรมวิปกาอาพาธ ความเจ็บ เกิดแต่วิบากของกรรม คือกรรมของคนคนนั้น ที่ทำไว้แล้วในอดีต เป็นกรรมแรงกล้า ถึงอุปเฉทกกรรม กรรมตัดรอนชีวิตจบลงแค่นั้น อยู่ต่อไปไม่ได้ จะช่วยจะรักษาพยาบาลด้วยวิธีใดๆ ไม่ได้ผลเลย ตายอย่างเดียวเท่านั้น พูดถึงเรื่องกรรมแล้ว คนเรามีกันทุกคน เพราะกิเลสกรรมวิบาก เป็นสังสารจักร ทำให้ใจต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังขาร สังขารนี่แหละเป็นกรรม แยกออกเป็นบุญเป็นบาป ไม่ใช่บุญ ไม่ใช่บาป สังขารนี้มีกิเลส อวิชชา ตัณหา อุปทาน เป็นเหตุเป็นปัจจัยอุดหนุน กามภพ รูปภพ อรูปภพ จึงต้องมีไม่รู้จบ เมื่อใจยังไม่สิ้นอวิชชา ตัณหา อุปาทาน ทีนี้เรื่องของใจนี่แหละ เมื่อหลงอวิชชา ความไม่รู้จักกรรม มีอยู่ อาจทำกรรมชั่วเสียมากมาย เป็นอเนกอนันต์ ทั้งที่ใจทำอยู่ แต่ใจไม่รู้ ตัณหาใจทำอยู่ แต่ใจไม่รู้ว่า ตัณหาความอยากเป็นบาปอย่างไร ตัณหาเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดอย่างไร ใจไม่รู้ เพราะหลง อวิชชาครอบงำใจ ใจทำแล้วทำอีก ทำจนชิน ทำจนเคย ทำจนคล่อง เป็นกามตัณหา เป็นภวตัณหา เป็นวิภวตัณหา เมื่อตัณหามีแล้ว ก็เกิดอุปทานความยึดมั่นถือมั่น พระพุทธเจ้า ท่านสอนให้ละตัณหา ใจละไม่ได้ เพราะอุปทานรวบรัดเอาไว้แล้ว ละไม่ออก เป็นแน่นหนาเสียเหลือเกิน อะไรอะไรก็ของเราทั้งนั้น ใจเรา ตัวเรา กายเรา เวทนาเรา สัญญาเรา สังขารเรา วิญญาณเรา ของเราทั้งนั้น จะไปละยังไง นี่แหละ กิเลสกรรม ยึดทั้งกรรมดี ยึดทั้งกรรมชั่ว วิบากผล สุขบ้าง ทุกข์บ้าง ทั้งทางกายทั้งทางใจ ไม่รู้เป็นกรรมอะไรบ้าง เพียงแต่กรรมปาณาติบาต คือการฆ่าสัตว์ก็มากมายก่ายกอง เคยฆ่าอะไรบ้าง ฆ่าคนไหม ฆ่าหมูไหม ฆ่าวัวไหม ฆ่าควายไหม ฆ่าเป็ดไหม ฆ่าไก่ไหม ฆ่านกฆ่าหนู ฆ่าปูฆ่าปลา ฆ่ากบฆ่าเขียด ฆ่าอึ่ง ฆ่าแมลง ฆ่าปลวกฆ่ามด ฆ่าลิ้นฆ่ายุง เพียงแต่การฆ่าสัตว์ก็มากมาย ทำให้เขาเป็นทุกข์ทรมานจนถึงตาย เอาต้มเอาแกง เอาลาบ เอาปิ้ง เอาทอด เอาตีเอาทุบหัว บีบหัวปาดคอ หักเขี้ยวหักขา เอากินเอาขาย เอาให้คนเอาให้สัตว์ เวลาทำกรรมชั่ว ปาณาติบาต หาได้นึกไม่ว่า ทำทุกข์ให้แก่ท่าน ทุกข์นั้นจะถึงเรา กรรมที่เราเบียดเบียนเขา กรรมนั้นจะย้อนมาเบียดเบียนเรา กรรมที่เราฆ่าเขา กรรมนั้นจะมาฆ่าเรา เพราะเรามีกรรมเป็นของของตน เราทำกรรมชั่ว เราก็ได้ชั่ว ได้ของไม่ดี ได้ความทุกข์ยากลำบาก เหมือนเราทำให้แก่เขานั่นแหละ จะไปโทษใคร โทษที่กิเลสที่เราทำ โทษกรรมที่เราสร้างนี่แหละ ยังกรรมอย่างอื่นๆ เช่น การลักทรัพย์ การเสพกาม การพูดปด การพูดส่อเสียด การพูดคำหยาบ การพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล การดื่มสุรา การค้าขายมิจฉาวนิชา การกินข้าวแลง การดูการฟังฟ้อนรำ ขับร้องเครื่องขับประโคมดนตรี การดีดสีตีเป่า การประดับประดาร่างกายด้วยดอกไม้ของหอม เครื่องย้อมเครื่องทาต่างๆ เพื่อหลอกลวงใจตัวเอง และใจคนอื่นให้ลุ่มหลงมัวเมาอยากได้ ยินดีในการนอนเสื่อยัดด้วยนุ่น และสำลี การยินดีในเงินและทอง ทำลายศีลธรรม ทำลายกรรมอันเป็นบุญกุศล นี่แหละ เรื่องกิเลสอกุศลกรรมนี้ ทำเสียมากมายก่ายกองเสียแล้ว มองไปอดีตดูสิ การท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิด เป็นคนบ้าง เป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง เป็นอินเป็นพรหมบ้าง กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก มันก็ยังไม่รู้โทษของกิเลสของกรรม ทั้งๆที่ใจอยู่ในกายนี้ ก็ยังดูกายดูใจไม่ออกเลยว่า อะไรเป็นมโนกรรม กรรมที่ทำทางใจ อะไรเป็นวจีกรรม กรรมที่ทำทางวาจา อะไรเป็นกายกรรม กรรมที่ทำทางกาย อะไรเป็นกุศลกรรม อะไรเป็นอกุศลกรรม ยังดูกรรมที่ทำทางกายวาจาใจไม่ออก บอกสอนใจตนเองให้ละกรรมชั่วก็ไม่ได้ บอกสอนใจตัวเองให้ทำกรรมดีก็ไม่ได้ บอกสอนใจตัวเองให้ทำเอามรรคผลนิพพานก็ไม่ได้ มองใจตัวเองเท่านี้แหละ มืดมนไปด้วยอวิชชา ไม่รู้ ไม่รู้ว่าใจทำอวิชชาอย่างไร ไม่รู้ว่าใจทำตัณหาอย่างไร ไม่รู้ว่าใจทำความโกรธพยาบาทอาฆาตจองเวรอย่างไร ไม่รู้ว่าใจยึดถืออย่างไร ยึดเอาอะไร ยึดถือรูปถือนาม ยึดถือกรรมแล้ว มันได้อะไร ใจยึดถือแล้ว มันเป็นทุกข์เดือดร้อนใจไหม เมื่อใจเดือดร้อนเป็นทุกข์ แล้วทำไมใจไม่ละ ใจไม่ปล่อยวางกรรม กรรมนี่แหละ กรรมของใจแท้ๆ จึงควรจะปรับปรุงแก้ไขใจ ใจทำความหลงความไม่รู้ ความมืดมนอนธการได้ ใจก็ต้องทำความรู้จริงรู้แจ้ง ความมีจริง ความเป็นจริง เหตุของกิเลส ที่ใจทำกรรม ที่ใจสร้าง วิบากผลที่ใจเสวย ใจทำความหลงได้ ใจทำความรู้จริงรู้แจ้งไม่ได้หรือ ใจไม่รู้ทุกข์ ใจไม่รู้เหตุให้เกิดทุกข์ ใจไม่รู้ความดับทุกข์ ใจไม่รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ใจจะศึกษา ใจจะทำให้รู้ทุกข์ ใจจะทำให้รู้เหตุให้เกิดทุกข์ ใจจะทำให้รู้ความดับทุกข์ ใจจะทำให้รู้ศีล สมาธิ ปัญญา อันเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ไม่ได้หรือได้ มันอยู่ที่กรรม คือการกระทำของใจนี่แหละ